สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถยุค 90 กันบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับ Honda Civic 3 ดอนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน คันนี้ยังไม่ขาย ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ คันที่จะพามาดูนี้อยู่โน่นนะครับ อ่ะดู 140 ไปก่อน W 140 คันนี้ก็ขายนะครับ วันนี้เราพามาดู Honda Civic 3 ประตูสีขาวนะครับ รถคันนี้ นี่แหละ รถคันนี้ปี 1994 สีทำใหม่ทั้งคันนะครับ สีขาวนะครับ เดิมเป็นสีเทานะ กลับใหม่เป็นสีขาว ลงเล่มเรียบร้อย ล้อแม็กเป็น TE37 ขอบ 15 สวยมากนะครับ ล้อสวยมากนะ สีดำด้วย ยางปี 19 ยางดอกเต็มๆนะครับ เนื้อยางยังนิ่มอยู่นะ ใช้ได้ต่อสบายสบายจริง โอเค ดูสีรอบคันกัน สีเงาๆนะครับคันนี้ สีขาวนะครับ เนียนๆอยู่นะคันนี้ สีมีตำหนิบ้างนิดนึง ตรงกันชนหน้า นิดหน่อยนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ จุดอื่นสวยเลยนะครับ แต่เราให้ดูตำหนิชัดๆโอเค ฝาโปรงหน้าสวยนะครับ สีเนี่ย โลโก้สวยนะครับ ทะเบียนกบ กบ มาดูภาษีรถคันนี้กันนะครับ ภาษีกย65อีกประมาณ 7 เดือนก็ใช้ได้อีกนานนะครับ สิ้นปีอ่ะ แล้วก็ กระจกก็ติดฟิล์มกันร้อนแล้วนะครับ แต่ฟิล์มก็มีเสื่อมสภาพบ้างนะ ก็ไปเก็บไม่กี่บาท โอเค กระจกสวยนะครับ เรามาดูท้ายรถกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีสันสวยงามนะกันชนหลังก็ ไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ ถือว่าสวยนะครับ โอเค ปลายท่อเป็นทรง JS ของนิโตะนะครับ ท่อไม่ดังนะ ท่อ กลางๆ ไม่เงียบไม่ดังเกิน ไม่หนวกหู โอเค ต่อไปเราไปดูหัวใจหลักของ3ดอกันก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง D15B ไม่เทคนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ โอเค คันนี้ไม่มีปัญหาความร้อนเลยนะครับ ขับมาปกติทุกอย่าง เครื่องเดินเรียบนิ่ง เกียร์เปลี่ยนนิ่ม ช่วงล่างดีนะครับ แอร์เย็นมาก เพลงเพราะ สตาร์ทให้ดูเลย ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งทุกอย่างนะครับ นิ่งๆนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เชื่อไหมคันนี้ผมขับมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ขับหรอก หมายถึงหลายเดือนก่อนก็จอดไว้ หลายเดือนนะมาสตาร์ททีเดียวก็ยังติด คือระบบไฟแบตเตอรี่อะไรก็ยังใช้งานได้ดีนะครับคันนี้ นี้ต้องเก็บงานคือกระป๋องฉีดน้ำฝนไอ้น้ำฉีดกระจกนั่นแหละ กระป๋องน้ำรั่ว ตัวนี้มีรั่วแต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่มีผลต่อการใช้งาน คือเติมน้ำไปมันก็ไหลออก อันนี้ไปซ่อมเอาเองไม่กี่บาท แต่อย่างอื่น ดีหมด คันนี้เครื่อง1,500ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ขับสบายด้วยคันนี้ ช่วงล่างไม่กระด้าง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะบายโลแม็ก เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ ส่วนจุดอื่นๆก็พวกแผงประตูอะไรพวกนี้ก็เป็นของไทยบ้านเราเดิมๆ วิทยุใช้ได้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลย แอร์ใช้ได้ทุกจุดนะครับแอร์เย็นมาก แอร์เย็นสู้แดดสบายเลยคันนี้ โอเค test วิทยุ เราต้องกดทีนึง โอเค
เราได้เตรียมการไว้ก่อนแล้ว ที่จะผลิตผู้ที่มีความรู้ความสา
นะครับวิทยุใช้งานได้ปกติฟังเพลงเสียบสายฟังได้เลย test ให้ดูเรียบร้อยเกียร์ออโต้นะครับ มาดูข้างในกันนะครับพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยซิ่งของโมโม่นะครับ หน้าปัดใช้ได้หมดนะ ความร้อนวัดรอบความเร็วเข็มไมล์นะครับใช้ได้ครบทุกอย่าง test แอร์ให้ดูแบบแรงสุด ได้ยินเสียงลมไหม มีช่องแอร์นิดนึงตรงนี้ อันนี้ไปหาระเบิดอะไหล่ก็ประมาณ500 บาทนะครับตัวนี้ เราไปทดลองขับกันเลยนะครับคันนี้ผมบอกไปแล้วนะเครื่องเกียร์ดี เครื่องดีคือเครื่องเดินเรียบนิ่งสตาร์ททีเดียวติดง่ายความร้อนไม่มีปัญหาเกียร์ เข้านิ่มนวลนะครับ ไม่กระตุกนะ แล้วก็ เข้าปุ๊บก็ออกตัวเลยไม่มี delay เกียร์ใช้งานปกติ ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างหักพวงมาลัยเนี่ยไม่ดังนะ รถคันนี้เหมาะมากไม่ต้องเป็นคนชอบรถซิ่งก็ได้ขับใช้งานประจำวันได้ครับเพราะว่า ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรมากมายนะครับเครื่องหัวฉีดนะครับ ดูแลง่ายประหยัดน้ำมัน แล้วก็ body นี้สวย เชื่อว่าคนที่เล่นรถชอบนะครับ body 3 ดอ ราคานี้สามารถซื้อไปขับเล่นนะครับ คุ้มเงินนะครับอันนี้เบื่อก็ขายต่อ โอเค เดี๋ยวเริ่มทดลองขับกันเลยก็เบาะนั่งสบายนะครับไม่ได้นั่งลำบากเหมือนพวกทรงซิ่งหลังแข็งนะ อันนี้มันเป็นเบาะ แบบเบาะซิ่งแต่แบบนั่งสบายอยู่ไม่ได้บีบเกิน แล้วก็คันนี้ขับง่ายด้วยช่วงล่างมัน ไม่กระด้าง เดี๋ยวผมเบาแอร์หน่อยนะกลัวว่าเสียงแอร์มันจะดังเข้าไปในไมค์เกิน เพราะตอนนี้ไม่มีไมค์ด้วยที่ตัวก็ใช้โทรศัพท์อัดปกติ เบรกก็ยังดีนะครับไม่มีสั่นนะอันนี้ ขับพวงมาลัยไม่มีสั่นเลยนะครับพวงมาลัยนิ่งๆเลย นั่นก็พอ ยางมันยังสภาพดีด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ผมขายถูกๆนะครับไม่ได้กำไรอะไรหรอกก็ แบ่งกันไปใช้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวขับให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่า เรื่องราคาต่อ คือเหมือนรถมันน้ำหนักเบาเวลาขับ มันก็เลยรู้สึกว่ามันพุ่ง ถึงแม้จะไม่ใช่เครื่องเทคก็ แต่ว่าไม่ได้อืดเลยครับผม ไม่ได้อืดเลย ก็โดยรวมถือว่ารถพร้อมใช้นะครับแต่ว่ารถมือสองมันก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ 100% เอาเป็นว่าต้องมาลองขับมาดูตัวจริงนะครับเพื่อประกอบตัดสินใจ คันนี้ก็เอกสารพร้อมโอนนะครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อยเพิ่งวางปีเครื่องเพิ่งวางปี59ก็ไม่นานนะประมาณ5 ปี เครื่องเพิ่งวางใหม่แล้วก็ลงเล่มแล้ว ต้องบอกว่าคันนี้ body เดิมเคยแก๊สนะครับแต่ว่าเครื่องที่ลงใหม่ไม่เคยติดแก๊สนะ ก็คือเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้ไม่เคยดมแก๊ส D15B แต่เครื่องตัวเก่ามันเคยดมแก๊สมา แต่ไม่มีผลกับเครื่องตัวนี้เพราะเครื่องตัวนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ ก็โดยรวมนะครับรถคันนี้พร้อมใช้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไปได้ทุกที่นะเราก็ เป็นรถที่ขับง่าย เหมาะที่จะขับในเมืองนะครับถ้าขับทางไกลก็ ใช้รถใหญ่ดีกว่าแต่คันนี้เหมาะกับขับเล่น หรือใครที่แบบ จะใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นะครับรถคันนี้เพราะว่าค่าซ่อมก็ไม่ได้แพงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยตอนนี้น้ำมันแพงด้วย ใครที่ประหยัดไม่พอก็ไปติดแก๊สได้เครื่องตัวนี้ติดแก๊สได้ยิ่งประหยัดไปอีก เพราะช่วงนี้น้ำมันแพง แต่ถ้ารับน้ำมันได้ก็เติมได้เพราะมันไม่ได้กินน้ำมันคันนี้ เติม300ผมวิ่งทั้งวันอ่ะคันนี้ ถ้าเป็นเบนซ์ S280 6 สูบเติมแป๊บเดียวหมดละ โอเคแต่มันเทียบกันไม่ได้หรอกของนี้มันอยู่ที่ความชอบ ก็ในส่วนราคานะครับรถคันนี้ผมขายในราคา 88,000 บาทเท่านั้นนะครับเงินสดเท่านั้น ขายแบบแบ่งกันไปใช้นะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ราคามันก็มีราคาของมันอยู่อะ มีตั้งแต่ 50,000จนถึง หลายแสน แต่ถ้าตัวเนี้ยเขาขายกัน 88,000 ก็ไม่ได้แพงนะ เพราะว่ารถพร้อมใช้ บางทีไปซื้อ 50,000ทำไปทำมาก็เกินแล้ว ใครสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือว่า ทักไลน์มานะครับ ตอนนี้รถก็จอดอยู่แถว วงเวียนพระราม 5 นนทบุรีนะครับ ใครมีรถอยากมาแลกเทิร์นได้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ